ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะ วันนี้พา FC มาหาหน่อไม้ หน่อไม้ทำไมอึดแท้ ไปค่ะ FC เข้าป่าเข้าป่าหาหน่อไม้กัน เลาะไปตามลำห้วย โอ้ หน่อไม้ก็ได้อยู่ แต่ทำไมมัน เขียวแท้ เนาะ เขียวเขียว หน่อไม้มันบ่สวยเลย ไปทางไหนเนาะ ทำไมถึงรกแท้ ป้านี่หน่อไม้นะคะ มีแต่หน่อเขียวเขียว หน่อขาวๆไม่มีเลย นี่คงจะได้ไปหาปูภูเขาแล้ว มีแต่คนหา มีแต่คนหา โอ้ นี่ก็มีเข้ามาหาแล้ว นี่นะคะหน่อไม้ หน่อไม้ก็ มีแต่คนหาเนาะ คนก็มาหาเยอะเหมือนกัน โอ้ ไม่ได้แล้ว รกมาก โอ้ มีแต่คนเอาไปแล้ว ไหนเนาะ หาหน่อไม้ก่อนนะคะ FC เอ้ย ดูแม่เจ้ยหาหน่อไม้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ หาหน่อไม้ก่อนนะคะ จะได้หรือเปล่าเนาะ มันแข็งแท้ ไม้ก็แข็งแข็ง มีอยู่เนาะ แต่มันแข็งนะคะ มีอยู่หน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็แข็งแข็งนะคะ FC เอ้ย เอา คือแข็งแท้ หน่อไม้ทำไมมันแข็งปกแข็งปก แข็งแท้เนาะ ไม้ก็เยอะอยู่ โอ้ยแข็ง หน่อไม้มีแต่หน่อแข็งแข็ง ได้เยอะแล้วล่ะ ขาวเอฟเอฟแล้วไปค่ะ FC หาหน่อไม้หาหน่อไม้กัน เข้าป่าหาหน่อไม้ นี่นะคะปลายหน่อไม้ ไปแล้วนะคะ ทางขึ้นตรงไหนเนาะ สูงสันแทะ อุ๊บ ไปค่ะ FC อึ๊บ ว้าย สูงชันเนาะ ปาดมา สู่ถนนแล้วนะคะ FC เอ้ย ร้อนมากเลยเนาะ หาหน่อไม้ไร่นะคะข้างทาง ได้เยอะแล้วล่ะ โอ้ พอแล้วนะคะ FC เนาะได้เยอะแล้ว ฝั่งนี้ก็มี แต่มัน รกเนาะ มาหาหน่อไม้ข้างทางนะคะ FC ไปได้เยอะแล้ว จะทางไปบ้านกกอกนะ มาหาเลาะๆฝั่งทางนี่แหละ ว่าจะลงไปดูฝั่งนู้น มันรกเหมือนกันนะคะ โอ้ยกว่าจะได้เนาะ มันเหนื่อย ได้เท่านี้ก็พอแกงแล้วล่ะ ขาวๆอยู่ เอาหน่อนางดินมัน ไปกลับบ้านค่ะ FC ได้เท่านี้ก็พอแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า นะคะ มาอยู่ที่นี่ก็หา อยู่หากิน พาด ร้อนแท้เนาะ เห็นไหมคะ FC นี่ดำหมดแล้ว ไปถูกอะไร ได้เยอะแล้วไปกลับบ้านดีกว่า เจอกันใหม่เนาะ มาอยู่ที่บ้านนะคะ มาหาอยู่หากิน หาหน่อไม้ข้างทางนะคะ ก็หน่อไม้ก็เยอะเหมือนกันฝั่งนี้แต่ก็พอแล้วล่ะ ได้เยอะแล้วเนาะ ไปค่ะ FC กลับบ้านกันกลับบ้านกัน โอ้ยเมื่อวาน ไปถอนหญ้านานะคะ วันนี้มาหาหน่อไม้ก่อนกลับไปแกง พอได้แกงแล้ว นี่เราก็ไปแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ หาอยู่หากินเนาะหน่อไม้ก็ถ้าเรา มันก็ หายากอยู่เนาะถ้าไม่ได้ไป เพราะว่าเรามาที่ใกล้ๆนะคะ มา ข้างทาง มาหาหน่อไม้ข้างริมทางนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ